สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงค่ำนี้นะคะ กับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนน์ไลฟ์ อยู่ด้วยกันกับออนพัทธิราค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกนะคะ เป็นเรื่องราวน่ายินดีมากๆค่ะ ของคุณพ่อลูกแฝดนะคะพ่อบีมกวีกับคุณแม่ออยนั่นเองที่ตอนนี้เนี่ยประกาศแล้วนะคะว่าคุณแม่เนี่ยกำลังตั้งท้องลูกแฝดคู่ที่ 2 ค่ะหูยทั้งคู่เนี่ยนะคะได้โพสต์ภาพที่เขียนว่า welcome แล้วก็เป็นภาพเมื่อกี้ที่ทั้งคู่ยืนหันหลังแล้วก็ชู 2 นิ้วนะ พร้อมเขียนแคปชั่นนะคะว่า yes we are having another twins ก็คือใช่ตอนนี้เรากำลังมีลูกแฝดอีกแล้ว เป็นแฟนคลับเนี่ยก็ต้องบอกว่าอย่างออนที่เป็นแฟนคลับน้องพพีแล้วก็พี่ทีก็คือตื่นเต้นดีใจมากเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องพีแล้วก็พี่ทีเนี่ยนะคะกำลังจะเป็นพี่ชายแล้วด้วยตอนก็มีคนมาแสดงความยินดีกันเต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งเราก็ได้สอบถามนะคะผ่านทางผู้จัดการส่วนตัวของบีม ก็ได้เปิดเผยนะว่าตอนนี้เนี่ยคุณภรรยาของบีมเนี่ยตั้งท้องลูกแฝดได้ 3 เดือนแล้วนะคะ ส่วนจะเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายอันนี้ต้องรอทั้งคู่ออกมาบอกเองอีกทีนะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเพศอะไร จากพี่คู่พี่เนี่ยน้องพีแล้วก็พี่ทีเนี่ยก็การันตีความน่ารัก หลังจากนี้แฟนคลับนี่ต้องโอ้โห เพิ่มขึ้นอีกทวีคูณ แล้วก็ต้องปันใจนะคะ ไปรักกับคู่แฝดคู่ใหม่แน่นอนนะคะ ตอนนี้คือแบบนี่ก็เป็นแฟนคลับนะคุณผู้ชมติดตามดูลูกของพี่บีมแล้วแบบน่ารักมาก วันไหนแบบเครียดๆดูก็คือน่ารักมาก ชอบการมองแรงของน้องพีอย่างเงี้ย น่ารักจริงๆนะคะเอาก็แสดงความยินดีกับทางครอบครัวด้วยนะคะ มาต่อกันที่เรื่องราวของพี่พชร์อานนท์กันบ้างดีกว่าค่ะ คนนี้เนี่ยเมื่อวานมีเรื่องให้ช็อกเบาๆนะคะ เป็นเหตุระทึกบนท้องถนน อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเราอยู่ข้างหลังช่อง 9 อสมทนี่เองค่ะ
ทำเอาผู้กำกับคนดังพชร์อานนท์ขวัญเสียเลยทีเดียวละค่ะ เมื่อจู่ๆก็เจอคนขับรถหัวร้อนขับรถปาดหน้า ทั้งยังลงมาเคาะกระจกรถหวังเอาเรื่องอีก เหตุไม่พอใจที่คนขับรถของพชร์บีบแตรใส่เพื่อส่งสัญญาณเตือนว่าเป็นเลนซ้ายสามารถผ่านได้ตลอด ซึ่งผู้กำกับคนดังก็รีบบึ่งรถออกจากจุดเกิดเหตุทันที พร้อมกับไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สน.ห้วยขวางค่ะ
พี่บีบครั้งหนึ่งแต่
อา
ข้างหลังพี่เขาก็ไล่พี่มาเขาก็บีบ 2-3 ครั้งตามกฎหมายมันบีบแตรได้อยู่แล้วนี่แบบบีบเตือนบีบให้ระวังอะไรเงี้ยพี่มีหลักฐานเป็นกล้องหน้ารถพี่หมดเลยมันก็มาถึงมันก็ดักซ้ายดักขวา
อืม
พี่ก็เลยหยุดมันก็มาดักข้างหน้าพี่แล้วก็บอกให้ลงมาคุย
อืม ค่ะ
แล้วมันตะโกนด่าใหญ่เลยเสร็จแล้วเราก็พยายามจะแทรกหนีขับรถหนีมันไม่อยากไปยุ่งไปแยแสกับมันเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องและที่สำคัญคือ
ค่ะ ไม่อยากมีเรื่อง ค่ะ
อาการของเขาอะเราก็กลัว
อืม
เสร็จพอพี่จะแทรกไปมันก็มาดักข้างหน้าอีกแล้วเขาก็เอามือสองข้างเนี่ยตีกระจกพี่ปัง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 ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ น้องก็รู้นิสัยพี่
ค่ะ
พี่เปิดรถกระโดดถีบไปแล้วแต่วันนี้ตอนนี้ไม่อยากมีเรื่องไงน้องเข้าใจป่ะทำตามกฎจราจรทุกอย่างเราเป็นคนพี่เป็นคนขับรถช้ามากลูกน้องพี่เพราะว่ามันกลัวพี่ด่ามันไม่กล้าขับเร็วไง
อา เออ ค่ะ
และที่สำคัญคือ ไม่ว่าคุณจะ เราจะไปบีบแตรใส่คุณหรือจะไปอะไรกับคุณคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาเคาะมาตีรถเรา
พชร์ย้ำอยากให้เจ้าหน้าที่หาตัวคนผิดให้ได้ทั้งยังหวังให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ว่าใช้ชีวิตบนท้องถนนก็ควรถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีกว่าค่ะ
หน้าร้อนอย่าหัวร้อนตามนะคะใจเย็นๆค่อยๆคุยกันเนาะมีอะไรก็ตามเนี่ยใช้อารมณ์ไม่ดีนะคะต้องใจเย็นกันก่อนเนาะเอาไปที่หนุ่มเดี่ยวสุริยนต์กันบ้างค่ะคนนี้ขึ้นชื่อมากๆว่าชอบออกกำลังกายแล้วก็ชอบลงคลิปออกกำลังกายด้วยแต่ว่าแฟนๆดันไปโฟกัสผิดจุดซะงั้นนะคะแต่นอกจากนั้นนี่ก็ยังมีเรื่องนะคะที่ทำให้หนุ่มเดี่ยวเขาบอกว่าปลื้มใจสุดๆเลยละค่ะ
เพราะละครเรื่องซ่านเสน่หาที่เพิ่งจบไปหนุ่มเดี่ยวสุริยนต์ที่รับบทเป็นผู้ชายอบอุ่นจนโดนใจแฟนละครแถมยังทำน้ำตาแตกเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตซึ่ง feedback ละครเรื่องนี้ทำเอายอดติดตามในอินสตาแกรมหนุ่มเดี่ยวเพิ่มขึ้นจนแตะหลักแสนและคอมเมนต์ที่แฟนๆส่งมาอ่านแล้วมันดีต่อใจจริงๆ
ขึ้นเร็วแล้วขึ้นเยอะมากขอบคุณมากๆครับยินดีมากๆเลยเราจะได้มารู้จักกันเนาะผมอ่านแบบ หลายรอบอะ <laughs> อ่านเดิมๆหลายรอบมาก บางอันก็แบบ คืออ่านทุกตัวทุกคำจริงๆบางอันคือเราดีใจบางอันเราเขินเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าแฟนๆก็ชมเรื่องการแสดง
อย่างเช่นนะคะ
เขินก็จะมีเรื่องแบบว่า อะไรเฮียต้าอบอุ่นเฮียต้าไมโครเวฟอย่างเงี้ย <laughs> เฮียต้าไม่น่ามีคนเดียวแบบนี้อะไรเงี้ยเฮียต้าแบบ อบอุ่นจังอะไรครับคำนี้เราได้ยินเราก็แบบโอ้ดีจังเลยเนาะที่แฟนๆชอบแล้วพอดีผมเป็นคนขี้เขินนะครับเวลาแบบว่ามีแฟนๆชมมาแล้วแฟนๆ ติดตามเราชอบขนาดนี้เราต้องพัฒนาในการแสดงการทำงานขึ้นไปอีกครับ
ส่วนคลิปว่ายน้ำที่ตั้งใจอยากจะโชว์การออกกำลังกายแต่บางคนดันโฟกัสผิดจุดจนโดนแซวหนักก็เขินไปไม่เป็นอยู่เหมือนกันนะ
มีบ้างนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันอยู่ในสระน้ำอะเนาะมันก็ต้องประมาณนี้
ตอนเราเห็นแบบว่าแฟนๆแซวหรือแบบคอมเมนต์อะไรต่างๆพี่เดี่ยวรู้สึกไงคะ
<laughs> เราก็ยิ้ม <laughs> ยิ้มแก้มปริเลยเพราะว่า เราก็รู้สึกดีที่ว่า คือทุกคนน่ะครับน้องๆที่เข้ามาเนี่ยเขาเหมือนว่าเคยเห็นเรามาตั้งแต่สมัยแบบ เราเด็กๆเนาะแบบ OIC อะไรเงี้ยแล้วเราก็ออกกำลังกายมาเราก็ดีใจที่ว่าน้องๆเขายังติดตามเราอยู่เรื่อยๆ
บอกไหมคะอย่าโฟกัสผิดจุด
<laughs> ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตรงไหนที่แบบน้องๆ happy เรา happy หมด <laughs> ได้ <laughs>
เรื่องหุ่นที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่ก็ยัง firm อยู่เดี่ยวยอมรับว่าต้องดูแลร่างกายให้ฟิตอยู่เสมอค่ะ
วันนี้ค่ะเราก็มีเสียงสะท้อนจากคนบันเทิงนะคะกับปัญหาในกรุงเทพมหานครที่พวกเขาได้เจอมาแล้วก็เรื่องราวที่อยากให้ได้รับการแก้ไขกับผู้ว่าคนถัดไปค่ะ
เท่าที่มาอยู่กรุงเทพมาปัญหาที่เราได้เจอส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นในส่วนของน้ำท่วมขังนะคะที่บริเวณซอยหน้าบ้านของดิฉันนะคะแล้วก็ ในส่วนของถนนที่ไม่ค่อยเรียบสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามีท่ออยู่ตรงกลางถนนแล้วก็ใหญ่มากเลยแต่ว่าน้ำไม่ลงก็คืองงเหมือนกันก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะอยากให้แบบว่าฝนตก15นาทีแล้วเรายังสามารถกลับบ้านได้ตามปกติ
คือช่วงน้ำท่วมนะครับเป็นปัญหาใหญ่มากๆเพราะว่าน้ำคือรอระบายรถเพชรเองก็เสียหายครับโดนป้ายทะเบียน น้ำกระแทกป้ายทะเบียนหายหวังว่าจะแก้ได้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับรบกวนหน่อยเพราะว่าเราก็ไม่ใช่แค่ประสบคนเดียวเราก็คนในพื้นที่คือหลายคนบางทีเขาทำงานเนี้ยเขาเดินทางกันลำบากเงี้ยไหนจะมอเตอร์ไซค์รถเก๋งอะไรเงี้ยที่แบบรถต่ำๆรถเล็กๆเงี้ยผ่านไม่ได้เลยครับ
ทุกวันนี้ออกมาทำงานคือ ต้องบอกว่ารถค่อนข้างติดในหลาย ๆ พื้นที่นะคะในยิ่งในตัวเมืองยิ่งแบบโอ้โหติดหนักมากเวลาทำงานอะไรเงี้ยก็อยากจะเห็นกรุงเทพแบบปลอดโปร่งไปไหนมาไหนสะดวกบางทีรถติดทำให้คนเครียด <laughs> มันมีผลตามมาตรงนี้จริง ๆ ค่ะ ก็อยากเห็นกรุงเทพแบบว่าทุกคนมีความสุขแล้วก็รถไม่ติดไปไหนสบายทุกคนจะได้ไม่เครียดกันแล้วก็ไม่หัวร้อน
ปัญหาน้ำท่วม ก็มามาไปไปแต่เป็นปัญหาหนักที่มันมาทุกครั้งทางเท้า ก็ยังเป็นอยู่แต่สายไฟก็ถ้าไม่เกิดมีการเรียกร้องก็คงจะไม่เก็บมันเป็นมานานแล้วอะมันเรื้อรังอยู่แต่ว่าวิธีที่จะ fix ก็คือ ต้องพัฒนาเขตอะ แต่ละเขตต้องทำกันอย่างแบบขมักเขม้นการทำให้กรุงเทพเป็นสถานที่ที่หันไปทางไหนก็รู้สึกว่าแบบสดชื่นใช้ชีวิตได้แบบนี่เราอยู่ในเมืองนะอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ก็ผ่านมาหลายหลายเจนแล้วเนาะก็เลยอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีจริงๆอะค่ะ
ปัญหาถ้าจะให้พูดกันหลักๆจริงๆสำหรับกรุงเทพมหานครก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะซึ่งก็อาจจะต้องค่อยๆจัดระเบียบแล้วก็ค่อยๆทำจริงๆจังๆด้วยยุคสมัยนี้คือโลกก็แคบลงอ่ะเนาะคนเราก็สามารถที่จะแบบว่าเห็นแล้วก็รับรู้แล้วก็ส่งต่อหรือว่าบอกข่าวสารอะไรกันได้อย่างเงี้ยค่ะในเมื่อการติดต่อมันเร็วขึ้นดังนั้นการแก้ไขปัญหาอะไรเงี้ยมันก็ต้องฉับไวให้ทันกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแอนก็เชื่อว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่คนกรุงเทพก็รอคอยนะคะพัฒนาไปใน ทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะในทางที่แบบว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนและทุกคนก็คือได้ความสะดวกสบายหรือว่าได้รับการดูแลแล้วก็จัดการอย่างทันท่วงทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็เป็นเสียงสะท้อนบางส่วนนะคะ จากคนบันเทิงค่ะ ซึ่งอีกสักครู่ห้ามพลาดเลยนะคะ กับ 2 พิธีกรมากความสามารถอาจารย์วีระแล้วก็พี่นุ่นค่ะ จะมาดวลวิสัยทัศน์วัดไอเดีย เจาะลึกการเลือกตั้งผู้ว่ากทมกันอีกสักครู่เดียวนะคะ ส่วนบันเทิงของเราเนี่ยอัปเดตกันได้ใหม่กับ Nine Entertain นะคะ ในวันพรุ่งนี้ 11 นาฬิกาวันนี้ออนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ